นี่คือต้นตำรับการต้มตุ๋นทุกอย่างนะครับ
โอ้โหรับน้ำจิ้มเพิ่มไหมครับ
ดุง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 โหนุ่มมากอ่ะ
เด็ดครับนี่แบบเกรียบละลายในปาก
มาชิตะ
ร้อน สวัสดีทุกท่านจริงครับผมนี่คือร้านนี้พี่แนะนำครับ เราอยู่กันที่พระยาสัจจาชลบุรีนะครับนี่คือร้าน
มีฉาชีพ
ตุ๋นเฮ้ย ใช่มันคือร้านตุ๋นนี่คือต้นตำรับการต้มตุ๋นทุกอย่างนะครับขับผ่านบ่อยมากๆแต่ยังไม่เคยลองรอบนี้มาลองดูว่าเมนูตุ๋นของที่นี่เนี่ยจะเด็ดที่สุดขนาดไหนวันนี้อยู่กับดาราเกาหลีท่านหนึ่งด้วยนะฮะ
감사합니다 เนี่ย 저는 맥다미다
ใช่อะไรแต่กี้นั่งใส่ว่านี่มึงมาแดกก๋วยเตี๋ยวแดดแบบนี้มึงใส่2ชั้น3ชั้นคอเต่า
พอดีจะไปเป็นซุปตาแล้ว
ข้างในเป็นไงตอนนี้
ตอนนี้ลดละอุเลย มาเป็นเม็ดเลย
โอเคใครผ่านไปผ่านมาแถวพระยาสัจจานะครับเมืองใหม่ชลบุรีก็แวะมาที่นี่นะครับอร่อยอร่อยแน่นอนนี่ฮะเมนูร้านตุ๋นนะครับพิกัดหาง่ายมากๆเดี๋ยวปักไว้ให้เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันก่อน
แปะ
โอ้ยใบเล็กๆแต่พรีเมียมเท่
โคตรน่ากินน่ะถ้าเป็นเมนูตุ๋นเนี่ยมันจะมีเครื่องมีอะไรเยอะอย่างตองชอบกินส่วนไหน
ผมชอบกินเอ็นดึง
ใช่ไหมเนื้อตุ๋นมันต้องเอ็น
แก้วไม่ก็กระดูกอ่อนอะไรแบบนี้
น่องลายใช่ป่ะแล้วก็พวกเครื่องในพวกสบายนางใช่ป่ะที่นี่ก็เรียกว่ามีครบโอเคเดี๋ยวเราสั่งเมนูก่อนครับมาอันนี้ก็ติ๊กเอาตามนี้เลยมันก็จะมีหมวดเกาเหลาหมวดก๋วยเตี๋ยวมีตุ๋นพรีเมียม
สบายนา นิ้วกระดึก น่าจะรวมแบบของดีแบบ
เฮ้ยเอาตุ๋นพรีเมียมก่อนเกาเหลาไหม
เกาเหลาครับ
เกาเหลานะตุ๋นพรีเมียมเกาเหลาเมนูพิเศษต้มแซ่บเนื้อเอ็นแก้วเอาแบบพิเศษเลยนะที่นี่น้ำนี่คือยังไงฮะ
แซ่บเนื้อ
อ๋อ ถ้าเป็นน้ำดื่มน้ำชาฟรีด้านหน้าตรงนี้น้ำแข็งลูกค้าสามารถบริการเพิ่มเติมได้เลยนะคะฟรีค่ะ ถ้าเป็นน้ำดื่มเป็นแก้วตรงนี้ราคา
อ๋อ
35 บาท เดี๋ยวมีน้องพนักงานมาเสิร์ฟให้ค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
เรียบร้อยนะครับเมนูของเรามันจะมี2หน้านะหน้าหนึ่งเป็นหน้าของเนื้ออีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าของหมูก็ส่งแบบนี้เลยทีเดียวก็เรียกว่าเราจัดแบบพรีเมียมชุดใหญ่
ใช่
หิวสุดๆ มาแล้วนี่คือ รวมเซตตุ๋นของพวกเรานะครับก็เรียกว่าโคตรน่ากินอ่ะที่นี่จะมีกิมมิคอย่างหนึ่งด้วยสำหรับคนที่จะมากินนะครับที่โต๊ะเนี่ยเขาจะมีลิ้นชักอาวุธอยู่ตรงนี้นี่
ลิ้นชักโดเรมอน
โอ้ยน้ำจิ้มอะไรเอ่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยก็
ใช่
ขออนุญาตเสิร์ฟลูกชิ้นเนื้อนะคะ
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้ว่าหิวหรืออะไรกัน
เอ็นแก้ว
original อุ้ยโอ้ยยังไม่หมดอีก
โอ้โหรับน้ำจิ้มเพิ่มไหมครับ
ดุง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 
เอา
นี่ผมจะบอกให้ผมมาชอบกินน้ำจิ้มที่ใส่พริกแล้วก็น้ำส้มแค่นั้นเลยฮะง่ายๆอาจจะตัดน้ำปลานิดหน่อยเพิ่มความแบบความกลมกล่อมนะต้องเผ็ดนิดนึง
โอ้โห นี่คือสูตรเลยใช่ไหม
นี่ฮะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเพิ่มแบบ ลองลิ้มชิมรส
เสิร์ฟเนื้อสดนะคะ
อู้ยังอีกยัง
ยังอีกนะ
เฮ้ยมีปัญหาเปล่าไม่ใช่แค่เนื้อสดกูก็สด
สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในการมากินร้านตุ๋นพวกนี้ก็คือเอ็นครับมันต้องเอ็นแบบนี้นะฮะแบบนี้เลย
ก่อนที่จะเป็น N มันเป็นอย่างอื่นมาก่อน
เป็นอะไรฮะ
เป็น M ครับ MN แล้วก็เป็น O ต่อ
ว่าแล้วไม่ค่อยมาถ่าย โอ้
โหนุ่มมากอ่ะ ดี
กระดูกอ่อน
เด็ดครับนี่แบบตะเกียบนี่มาก
ต่อไปผมซี่โครงเลยว่ะ จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว โอ้โหซี่โครงกระดูกอ่อนครับ
เป็นไงครับ
เรียกว่าละลายในปาก
ต่อไปก็ต้องเป็นเนื้อพรีเมียมนะฮะ โม่ มาชิตะ
ร้อน
มาของผมบ้างครับเนื้อสดแล้วกันจิ้มกับนี่เลยครับน้ำจิ้มของเนื้อตุ๋น
มั่วไปหมดอ่ะ
หวานเจี๊ยบเฮ้ยเนื้อสดจริง
นี่คือเมนูเป็นแบบต้มแซ่บนะครับเราสามารถสั่งแบบต้มแซ่บได้เลยโอ้โห
นี่อะไร
ร้อนป่าวะ
พอพี่ตักจริงเลย โอ้ยร้อนเลย
โดนระเบิด
อร่อยมาก อร่อยมาก
ซีซาร์
ยอดร้อนด้วย
อะไรพวกตับพวกตับ
อีกหนึ่งอันที่ผมอยากลองอันนั้นคือคั่วตับใช่ไหม
พวกตับครับ
ละลายเหมือนที่คุณบอกเลยละลายในปาก
คือเขาตุ๋นจนแบบเราแทบไม่ต้องจะเคี้ยวเลยพี่เอาลิ้นดุนๆมันก็ละลายออกแล้วอ่ะ
ใช่
ตอนนี้กี่คนเนี่ย
ครับ5 คนครับนี่เลยนี่ทุกคน
แต่ผมขออนุญาตแจมด้วยได้ไหม
เป็นลูกชิ้นหมู
ได้โต๊ะจีนโต๊ะจีน
นี่ฮะดูนี่คือกระดูกอ่อน
ใช่ครับ
คือน่ากินมากๆต้องบอกว่า
ไม่ห่วงกระเทียมอ่ะ
ใช่กระเทียมเจียวหอมๆเนี่ยแบบนี้นะ
บอกเจียวไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหลือ
ดูใส่น้ำจิ้มเข้าไปดิ
นี่ปิงน้องนี่ อันนี้โคตรโหด
กระดูกคือแบบกรึบๆเคี้ยวง่ายอร่อยมากแล้วน้ำซุปนะต้องบอกว่าน้ำซุปคือหอมกลมกล่อมมากเลย อร่อยว่ะ ชื่นใจอ่ะ ทุกคนฮะหนึ่งอันที่เป็นความอร่อยของการมากินเนื้อตุ๋นนะมันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นขอบกระด้งแบบนี้ฮะมันจะเป็นหยุ่นๆเขามีน้ำจิ้มมาให้เราหลายตัวมากๆนะเราผมลองอันนี้หน่อย ผักกระด้งฮะ มีความกรุบๆนิดๆด้วยนะอร่อยลูกชิ้นเนี่ยลองลูกชิ้นหน่อย
เดิมๆเลย
อืม
มัง
เลยอร่อยครับ
ผมชอบทำน้ำจิ้มเองเพราะว่ามันได้รสชาติแบบแซ่บถึงใจผมดี มาสองลูกเลยฮะไป
นี่กินไม่กลัวเสื้อเลอะเลยนะ
โคตรอร่อยอ่ะ
ขอลองข้าวแห้งหน่อยได้ไหม
ไม่ไหม
อร่อยอ่ะเอาข้าวแห้งข้าวแห้ง
โอ้ย
เหนียวไหมจะเหนียวไหมชิ้นใหญ่มากเลยนะ
อืม ก็ยังใช้กิมมิคเดิมอยู่ละลายในปากแล้วข้าวเขาเป็นข้าวสวยแบบเรียงเม็ดอะพี่
เหมือนข้าวหอมมะลินะที่
เรียงเม็ดแบบสวยมาก
เขาบอก
แต่ผมอยากให้ลองไอ้เนื้อพรีเมียมอ่ะแม่งละลายแบบละลายเลยเอาลิ้นดุนๆอ่ะ
อันไหน
กลิ่นเนื้อไม่ชัดมากด้วย
ใช่
ใครชอบความแบบเครื่องนงเครื่องในนะครับที่นี่แบบไม่มีกลิ่นที่รู้สึกว่ากินยากเลยนะอร่อยมาก
อันนี้ก็ห่อท้องป่ะครับเนี่ย
ผ้าคีริ้วฮะ กรอบอร่อยมาก
แต่แบบ
น้ำจิ้มเขามีให้หลายสูตรมากๆนะผมก็ไม่รู้อันน่าจะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวหวานกับรสชาติแจ่ว
อร่อยมาก อะไรอ่ะแคป
ดูความเด้งของเนื้อร้านเขา เรียบร้อยครับมือแล้ว
นุ่มมากอ่ะไม่รู้จะเอาอะไรมาแลกนะพูดแล้วอ่ะ ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย อันนี้คือถ้าเกิดคุณชอบที่จะกินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับมันจะเป็นบะหมี่แห้งอันนี้ยังไม่ได้ทำการปรุงและคลุกเคล้าเลยนะขอชิมแบบเรียวๆก่อนว่าเส้นบะหมี่เป็นไงบ้างเพราะว่าคนที่กินบะหมี่แบบ expert เนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องเส้นด้วย texture ความเหนียวความหนึบความอะไรเงี้ยนะครับนี่คือบะหมี่แห้งเนื้อตุ๋น
หมูอันนี้หมู
ชูอันนี้หมูสิ่งที่ชูโรงให้บะหมี่แห้งอร่อยคือพวกผักโรยกับกระเทียมเจียวปะใช่ป่ะมันจะหอมแบบอร่อย นี่ฮะ เส้นเป็นเส้นบะหมี่เปราะนะบะหมี่แบน อันนี้ไม่ต้องปรุงนะกลิ่นกระเทียมเจียวขึ้นช่ายใช่ป่ะไอ้พวกนี้มันหอมแล้วมันเค็มนิดๆกลมกล่อมเลยแต่ปรุงให้มันมีรสชาติมากขึ้นก็อร่อย
ดำชอบ
คุณจะกินทีเดียวกี่ลูกครับ
นั่นแหละเด็ก
ทีเดียวเลย
รอเฮ้ย
ผมเชื่อว่าคุณทำได้
โหดเกิน
เฮ้ยโห
โอ้ย
อืม
จากแบบ
ลูกชิ้นเนื้อเขาโคตรอร่อยอ่ะ
อยากให้ทุกคนชิมซุปเปอร์ซุปเปอร์แม่งน้ำแบบลงตัวเลยอ่ะดีมาก
อร่อยอ่ะ ลองนะนวลมาก ผมว่าโคตรตับอะดีหากินยากด้วยปกติไปบางที่มันไม่มีอะพี่แล้วก็ถ้ามีก็มีแต่กลิ่น
ใช่เพราะว่าพวกเครื่องในอ่ะเทคนิคการทำมันแล้วแต่สูตรนะเนื้อเนี่ยโดยเฉพาะส่วนที่เป็นเครื่องในมันจะมีกลิ่นถ้าเกิดร้านที่ทำไม่ค่อยเก่ง
ใช่ครับ ไม่ชำนาญ
เวลากินเข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกไม่ดีแต่นี้ถือว่าสมแล้วที่ชื่อร้านตุ๋นอ่ะสุดยอดจริงๆอร่อยทุกอย่างเลย ไส้แบบไส้ น่ากินมากเลยจิ้มกับอะไรดีวะเลือกไม่ถูกอ่ะ
จิ้มแจ่วอร่อย
น้ำจิ้มแจ่ว เขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้เลยสำหรับคนที่ชอบแจ่วนะครับโอ้โหไม่รู้จะเข้าปากหมดไหมเนี่ยลองดูแล้วกันยาวกว่าช้อนอีกอะ ไป ไม่หลงเหลือความเป็นเหนียวเหนียวเลยอะเคี้ยวง่ายนุ่มแล้วมีความมันๆใต้นิดๆไม่มีอะไม่ขมเลย
ข้างในไม่ขมใช่ไหมครับ
อร่อย นี่ก็คือภารกิจในการพาหนุ่มเกาหลีนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวตุ๋นบ้านเราวันนี้อร่อยไหมครับ
ยัมมี่มากครับยัมมี่แปลว่าอะไรวะแปลว่าอร่อย
นะฮะ รอเรือนกระดกชัดมาก
คนเกาหลีจริง
เกาหลีไหมเนี่ย
พี่นก
สั่งเยอะนะแต่ผมว่าไม่เหลือเฮี้ยนหมดแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่เป็นสายชอบกินพวกเกาเหลาพวกก๋วยเตี๋ยวพวกเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต่างๆนะร้านนี้ถ้าอยู่ชลบุรีคุณพลาดไม่ได้ผมมองว่านี่คือน่าจะเป็นตุ๋นอันดับต้นๆในใจและอร่อยมากแล้วก็ให้เยอะด้วยอร่อยด้วยคุณภาพสูงด้วยนะครับก็สำหรับมื้อหน้าเดี๋ยวไปดูว่าจะพาไปไหนต่อแววๆว่า
อร่อยมาก
EP หน้าจะไปริมทะเลอีกแล้ว ใครชอบดูร้านนี้พี่แนะนำนะครับฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหนุ่มเกาหลีผมด้วยแล้วกันเจอกันใหม่ EP หน้ากับช่อง12 Something นะครับ bye bye
ครับ
เฮ้ย bye bye กล้องเลยกินอยู่ได้
ครับ
อ่ะเช็คบิลก่อนเช็คบิล
ลือคงเกาหลีเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวมึง
อ้าว
เกาหลีมาลื้อทำไมเนี่ย
คนที่ไหนกันแน่เนี่ย
โอ้โห